สวัสดีครับ ผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิม1ทุ่มนะครับกับการทำนายดวงความรักตามวันเกิดนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นการทำนายให้กับชาวคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับผมประจำเดือนเมษายน 2565 นะครับผมสวัสดีชาววันอาทิตย์ทุกท่านด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามมากกว่า 9,000 ท่านแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับแล้วเดี๋ยววันเสาร์นี้นะครับผมเวลาเดิม 6 โมงเย็นนะครับกิจกรรมไลฟ์สดขอบคุณแฟนรายการดูดวงฟรีคนละ1คำถามนะครับในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมที่จะลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมใครที่มีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับส่วนกิจกรรมรายวันให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมก็สามารถเขียนชื่อคำถามพร้อมอายุเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามออกไปทำนายให้ในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ผมได้ทำ timestamp มาไว้ให้นะครับผมโดยจะแยกการทำนายออกเป็น3ช่วงนะครับ คนมีคู่คนมีคนคุยและคนโสดนะครับใครที่อยากจะกดเข้าไปดูในช่วงไหนก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับว่าการทำนายดวงของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับแล้วก็เป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมกับการทำนายดวงความรักของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำเดือนเมษายนนี้นะครับผมเอาดวงคนมีคู่กันก่อนเลยนะครับขอดวงความรักของคนมีคู่ที่เกิดในวันอาทิตย์ ประจำเดือนเมษายนนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักของคนมีคู่นะครับผมสำหรับดวงความรักของคนมีคู่นะครับผมที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับผมในช่วงประมาณปลายเดือนมีนาก่อนจะเข้าสู่เดือนเมษายนความรักของคุณค่อนข้างจะสะดุดหรือมีปัญหามากพอสมควรนะครับผมคุณก็ได้จะเบื่อหน่ายหรือว่าคู่ของคุณนะอาจจะมีภาวะของการที่ค่อนข้างจะเบื่อหน่ายเฉยชานะผมเพราะอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตามจิกตามหึงตามห่วงมากเกินไปนะผมทำให้คุณและคนรักของคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหางองแงงนะครับผมอาจจะมีปัญหางองแงงแล้วก็ไม่ค่อยจะเข้าใจกันมากพอสมควรนะครับผมแต่อย่าลืมนะว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยการที่ตามติดตามตื้อตามห่วงเนี่ยมันก็เกิดจากความรักความห่วงใยนะครับผมความรักความห่วงใยคุณหันไปทางไหนก็จะเจอกับคนรักของคุณหรือว่าคู่รักของคุณนะหันไปทางไหนก็จะเจอคุณนะครับผมถึงแม้จะมีความเบื่อหน่ายบ้างก็ตามว่าจะตามอะไรฉันมากมายนักหนาวะใช้เวลาพื้นที่ส่วนตัวกันบ้างก็ตามนะครับผมก็จะทำให้คุณจะมีปัญหากันมากพอสมควรแต่โดยรวมๆอย่าลืมนะครับผมว่าจะเป็นปัญหาที่เกิดจากความรักความเอาใจใส่นะครับผมทำให้บางทีคู่ของคุณหรือตัวของคุณอาจจะเบื่อหน่ายอาจจะรู้สึกว่าอะไรนักหนาจะตามอะไรขนาดนี้เนี่ยแต่โดยรวมๆแล้วก็ยังรักยังผูกพันกันดีอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโดยรวมๆคุณก็จะมีการพูดคุยกันปรับความเข้าใจกันในเรื่องนี้นะครับผม ประมาณต้นเดือนเมษายนนะครับผมประมาณพอผ่านเดือนครึ่งพอผ่านสิ้นเดือนมาเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณหรือว่าคู่รักของคุณเนี่ยเอ้ยตามอะไรกันมากมายนักหนาเนี่ยมาคุยกันหน่อยสิเฮ้ยรักกันดีนะไม่ได้มีอะไรนะฉันยังมีความรู้สึกว่าห่วงใยเธออยู่ยังมีเธอเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวอยู่นะไม่ได้มีการนอกลู่นอกทางแน่นอนนะผมอาจจะมีการพูดคุยปรับความเข้าใจกันในเรื่องนี้นะผมในเรื่องที่ว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยตามจิกตามหึงตามห่วงมากเกินไปหน่อยแล้วผมและคุณก็จะมีการพูดคุยกันในเรื่องนี้ที่จะมีการปรับจูนความเข้าใจกันและจะทำให้เข้าอกเข้าใจกันได้ดีมากขึ้นนะครับผมสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะอาจจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการตามรักตามหึงตามห่วงแล้วก็ทำให้เกิดความเบื่อหน่ายอะไรต่างๆนานาก็ตามผมแต่คุณจะมีการปรับจูนความเข้าใจกันและจะทำให้คุณรักกันได้มากกว่าเดิมและในเดือนเมษายนประมาณกลางเดือนจะเป็นช่วงที่คุณจะรู้สึกว่ารักกันเหลือเกินนะครับผมแต่ค่อนข้างจะรักแล้วใจใส่เพราะอย่างที่บอกว่าชาววันอาทิตย์ในช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีความรักเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะผมการที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตามจิกตามหึงตามห่วงตามอะไรมากเกินไปเนี่ยก็มาจากความรักนะครับผมพอได้มีการปรับจูนกันแล้วก็ลดลาวาศอกให้กันและกันบ้างให้พื้นที่ส่วนตัวซึ่งกันและกันบ้างสักนิดนึงก็จะทำให้คุณรักกันได้มากกว่าเดิมในเดือนเมษายนนี้นะครับผมเป็น lover นะค่อนข้างจะมีความรักความสุขกับความสัมพันธ์ของคุณและของคุณมากพอสมควรสำหรับชาวคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมสำหรับชาววันอาทิตย์ว่าดวงความรักของคุณจะเป็นยังไงอีกนะครับ จะมีการใช้เหตุใช้ผลกันมากขึ้นนะครับผมอย่างที่บอกนะว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยตามรักตามหึงตามหวงเขาเอาใจใส่คนรักมากเกินไปหน่อยนะครับผมทำให้อาจจะขอพื้นที่ส่วนตัวกันบ้างนะผมว่าเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยอาจจะทำให้เราสองคนเนี่ยมันไม่ได้มีเรื่องอะไรนะฉันก็ไม่ได้มีอะไรเธอก็ไม่มีอะไรไม่ได้มีอะไรนะผมอาจจะมีการพูดคุยกันด้วยการใช้เหตุใช้ผลกันมากขึ้นนะครับผมทำให้คุณและคู่รักของคุณเนี่ยจะมีความอบอุ่นในความรักหรือว่าการดูแลเอาใจใส่กันได้ดีเพราะโดยรวมๆอย่างที่บอกนะว่าคุณและคู่รักของคุณเนี่ยค่อนข้างจะรักเอาใจใส่กันดีอยู่แล้วนะผมอาจจะต้องให้พื้นที่ส่วนตัวกันสักนิดนึงก็จะดีขึ้นมากๆสำหรับดวงความรักของคุณนะความรักของคุณเนี่ยค่อนข้างจะมีความไปข้างหน้ากันได้อย่างดีแล้วผมค่อนข้างจะดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีสิ่งที่จะต้องลดกันหน่อยก็คือเรื่องของการคิดมากเกินไปตามจิกตามหึงตามห่วงกันมากเกินไปแล้วครับผมและความรักของคุณก็จะไปกันข้างหน้าได้เป็นอย่างดีจะค่อนข้างดูแลความรักเอาใจใส่กันเป็นอย่างดีค่อนข้างจะมีความเป็นครอบครัวกันเป็นอย่างดีด้วยเช่นกันนะครับผมสำหรับดวงความรักของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับผมให้พื้นที่ส่วนตัวหน่อยให้สเปซซึ่งกันและกันหน่อยก็จะดีมากๆนะครับผมสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับผมเพราะดูแล้วคุณและคนรักของคุณค่อนข้างจะมีความรักความใจใส่ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับผมอย่าคิดมากเกินไปอย่าระแวงกันมากเกินไปก็จะดีไม่ใช่น้อยนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับผม ไพ่ก็ค่อนข้างจะออกมาดีนะค่อนข้างจะมีความรักความใจใส่ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะผมเพียงแต่ว่าสิ่งที่ต้องลดลงหน่อยก็อย่างที่บอกความตามจิกตามตื้อตามอะไรต่างๆนานาซึ่งมันไม่ได้เกิดผลดีกับความรักของคุณและคนรักของคุณเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับต่อไปนะครับผมมาดูคนที่มีคนคุยสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันบ้างนะผมว่าดวงความรักของคุณในเดือนเมษายนนี้จะเป็นยังไงนะครับขอดวงความรักของคนที่มีคนคุยที่เกิดในวันอาทิตย์ ประจำเดือนเมษายนนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักของคนที่คุณมีคนคุยนะครับ สำหรับดวงความรักของคนที่มีคนคุยนะผมคล้ายๆกับคนที่เกิดคนที่มีคู่เลยนะผมคุณค่อนข้างจะรักค่อนข้างจะรู้สึกคุยกับคนที่คุณกำลังโฟกัสเนี่ยถูกอกถูกใจมากพอสมควรนะแต่อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่อนข้างจะคิดมากนะผมเพราะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้นะผมเขาอาจจะเป็นคนที่โฟกัสกับเรื่องการเรื่องงานมากเกินไปหรือตัวคุณเองก็ตามนะผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่จะต้องลดลงก็เช่นเดียวกับคนที่มีคู่นะผมลดในเรื่องของการคิดมากความหึงความหวงความหวาดระแวงลงสักนิดนึงก็จะดีแล้วผมเพราะโดยรวมๆแล้วเนี่ยคนที่คุณกำลังโฟกัสอยู่เนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่ถูกอกถูกใจหรือเป็นคนที่ไปกันได้เป็นอย่างดีเข้ากับคุณได้เคมีตรงกันมากพอสมควรนะครับผมเพียงแต่ว่าอาจจะต้องลดเรื่องของความคิดมากเกินไปแล้วผมก็จะดีมากๆแล้วเพราะไพ่ของคุณเนี่ยขึ้นมาทั้งตัว9ไม้เท้าแล้วขึ้นมาทั้งตัว4เหรียญนะครับผมแปลว่าเรื่องของความคิดมากเรื่องความหึงความหวงแล้วผมถ้าลดลงได้ก็จะดีมากๆสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับผมเพราะโดยรวมๆแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกได้เลยว่าคนที่คุณกำลังโฟกัสอยู่เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความอ่อนโยนค่อนข้างจะมีความรักความเอาใจใส่คุณมากพอสมควรเพียงแต่ว่าเรื่องของเวลานี่แหละผมที่อาจจะไม่ตรงกันหรือว่าเรื่องของอะไรบางอย่างเขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเกินไปหน่อยแล้วก็มีคนนู้นคนนี้เข้ามาหรือกระทั่งตัวคุณก็ตามนะผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่จะต้องลดลงสำหรับชาววันอาทิตย์นะทั้งคนมีคู่และคนมีคนคุยนะผมลดเรื่องของความหึงความหวงความหวาดระแวงความคิดมากเกินไปก็จะดีมากๆนะผมและความรักของคุณก็จะดีวันดีคืนแล้วก็ผมอาจจะเป็นตัวบทสรุปของคุณจะเป็นตัว6ดาบนะผมซึ่งหมายถึงความดีวันดีคืนนะผมแล้วก็หมายถึงการปล่อยวางซึ่งกันและกันหน่อยนะผมปล่อยวางซึ่งกันและกันหน่อยให้พื้นที่ส่วนตัวซึ่งกันและกันหน่อยก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณคืบหน้ากันไปได้อย่างรวดเร็วนะผมในบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องระยะทางก็เป็นไปได้นะทำให้ค่อนข้างจะคิดมากว่าเอ้ยคนรักของคุณจะไปนอกลู่นอกทางหรือเปล่าวะคนที่คุณคุยอยู่กำลังเขาจะไปแบบว่าทำตัวไม่ดีหรือเปล่าแต่โดยรวมๆแล้วไม่ใช่มีอะไรแล้วผมเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยคิดเกินไปหน่อยแล้วก็ต้องปล่อยวางเป็นหลักนะผมสำหรับชาวคนที่มีคนคุยสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับผมและความรักของคุณก็จะดีขึ้นได้ดีวันดีคืนได้เลยนะครับสำหรับคนที่มีคนคุยที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมดูให้ประกบให้ต่อนะครับผมว่าคนที่มีคนคุยจะเป็นยังไงอีก สำหรับคนที่มีคนคุยนะครับผมดวงความรักของคุณค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ดีนะอย่างที่บอกว่าถ้าลดแค่เรื่องของความหึงหวงหวาดระแวงลงไปได้นะผมใช้เหตุใช้ผลมากกว่าใช้อารมณ์นะครับผมความรักของคุณจะคืบหน้าไปได้อย่างรวดเร็วและมีโอกาสนะครับผมที่ในเดือนเมษายนนี้คุณจะได้พัฒนาความรักความสัมพันธ์จากคนที่คุณโฟกัสหรือคนที่คุณคุยเนี่ยเป็นคนที่คุณมองอนาคตไปได้ร่วมกันกับเขานะครับผมใช้เหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์จะดีขึ้นต่อความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่คุณกำลังโฟกัสอยู่สำหรับชาววันอาทิตย์นะครับถือว่าเด่นความรักอยู่ในเกณฑ์ดีนะผมที่ต้องลดลงก็เรื่องของความหึงความหวงความหวาดระแวงนั่นแหละครับผมทั้งคนมีคู่และคนมีคนคุยนะครับ ต่อไปนะครับผมมาดูดวงความรักของคนโสดสำหรับชาววันอาทิตย์กันบ้างนะครับผมขอดวงความรักของชาวโสดที่เกิดในวันอาทิตย์ในเดือนเมษายนนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักของชาวโสดนะครับ สำหรับดวงความรักของชาวโสดนะครับผมประมาณช่วงปลายเดือนมีนายนก่อนที่จะเข้าสู่เดือนเมษายนเนี่ยคุณมีภาวะของการที่ค่อนข้างจะอยากอยู่คนเดียวครับผมค่อนข้างจะทุ่มสมาธิไปกับเรื่องของการงานนะผมเป็นแบบว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นแบบ working woman เลยนะครับผมถ้าเป็นผู้ชายนี่ก็จะแบบว่าไม่อยากจะยุ่งกับใครเลยนะอยากจะอยู่คนเดียวไปเลยด้วยซ้ำนะครับผมไม่รู้ว่าเพราะเหตุผลอะไรนะผมไม่รู้จะเป็นเพราะว่าเคยเจ็บปวดเคยผิดหวังหรือว่าช่วงนี้งานการอะไรของคุณเข้ามาหนักหน่วงหรือเปล่านะผมคุณจะมีลักษณะของการที่ค่อนข้างจะแข็งนะค่อนข้างที่จะแบบใครเข้ามาในชีวิตก็เดี๋ยวก่อนพักเอาไว้ก่อนขอทุ่มสมาธิกับการงานการเงินก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเหมือนอยากอยู่คนเดียวนะผมช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณปิดตัวเองมากๆแล้วก็อยู่กับตัวเองเป็นหลักเลยนะสำหรับชาววันอาทิตย์สำหรับคนโสดนะครับผมแต่ดวงความรักของคุณพอเข้าสู่ในเดือนเมษายนนะครับผมคุณจะเจอกันหนุ่มหรือสาวสายจริงจังนะครับผมแล้วก็จะเข้ามาเปิดประตูหัวใจของคุณนะครับผมที่ค่อนข้างจะปิดตายค่อนข้างที่จะอยากอยู่คนเดียวเนี่ยเขาคนนี้จะค่อนข้างจะมีฐานะที่ค่อนข้างจะดีนะผมอาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณนะครับผมหรือเป็นคนที่อายุน้อยแต่ดูเป็นผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้นะผมจะเป็น King of Pentacles นะค่อนข้างจะมีฐานะดีค่อนข้างจะดูเป็นผู้ใหญ่และค่อนข้างจะมีความทุ่มเทให้คุณมากๆเลยนะครับผมคุณจะเจอคนที่เป็นสายจริงจังนะผมแล้วค่อนข้างจะทุ่มแบบทุ่มสุดตัวเลยนะครับผมเพื่อแบบว่าอยากจะได้คุณมาเคียงข้างนะผมเพราะเขาจะรู้ว่าคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะปิดตัวเองแล้วคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะอยู่กับตัวเองได้นะผมในช่วงปลายเดือนมีนาคมก่อนจะเข้าสู่เดือนเมษายนนะครับผมเพราะฉะนั้นคนคนนี้เนี่ยจะมาทุ่มเทจะมาจริงจังจะมาเปิดประตูหัวใจของคุณแน่นอนนะครับผมไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับผมและคนคนนี้นะคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเขาจะเป็นคนที่คุณผูกพันอย่างประหลาดนะผมเป็น Wheel of Fortune นะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณตัดไม่ขาดจากชีวิตนะครับผมคนที่เกิดในวันอาทิตย์มีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่นะผมจะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่คุณตัดไม่ขาดจากชีวิตนะผมแล้วเขาจะมาแบบโอ้โหมาทุ่มเทมาแรงมากๆนะผมจะไม่ได้มาเล่นๆนะจะมาแบบโอ้โหจริงจังแล้วจะมาทำให้คุณรู้สึกถึงความรักขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งนะผมหลังจากที่คุณปิดประตูหัวใจนะผมปิดประตูหัวใจแล้วก็อยากอยู่คนเดียวมาสักพักหนึ่งนะผมสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์แต่คนคนนี้นะผมจะมาทำให้คุณรู้สึกถึงความรักขึ้นอีกครั้งหนึ่งและก็อาจจะเป็นคนที่วนเวียนอยู่กับคุณได้ตลอดทั้งชีวิตนะครับผมมันจะเป็น Wheel of Fortune เข้ามาสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับผมมีเกณฑ์ได้เจอคู่แล้วผมคู่หรือคนที่คุณอาจจะไม่ตัดไม่ขาดได้จากชีวิตสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับผมไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะผมว่าเขาจะเป็นยังไงอีกนะครับสำหรับคนที่จะเข้ามาหาคุณในคนนี้นะครับผม คนคนนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมั่นใจในตัวเองมากๆนะผมจะเป็นสายบูนะจะเป็นคนที่มาแบบตรงไปตรงมาโผงผางนะผมแล้วเป็นคนที่พร้อมจะชนกับทุกๆคนนะครับผมที่สำคัญจะเป็นคนที่ขี้หึงมากๆนะผมเขาจะมาแล้วเขาจะแสดงออกอาการถึงว่าเฮ้ยเขาจะต้องการคุณมาแนบข้างเลยนะครับผมไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับผมเขาจะแบบว่าโอ้ชอบคุณมากนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะหึงจะหวงคุณเอาซะด้วยนะผมใครจะเข้ามาใกล้คุณเนี่ยเขาพร้อมจะชนทุกๆคนเลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นคนที่อยากจะไม่ได้แบบว่ามาค่อยๆคุยค่อยๆอะไรแล้วครับผมจะเป็นสายบูแล้วผมจะเป็นสายบูสายจริงจังแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่ชัดเจนกับคุณ มากๆเลยนะครับผมจะเป็นคนที่แบบว่าเอาจริงเอาจังกับเรื่องของคุณมากๆนะเป็นทั้งตัว7ไม้เท้าทั้งตัวห้ามดาบแล้วก็ทั้งตัว4เหรียญขึ้นมาเลยนะจะเป็นคนที่หึงหวงคุณมากๆใครอยู่ใกล้คุณจะแทบไม่ได้เลยนะผมมาเตรียมตัวรับมือกับคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณได้เลยนะผมสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์คุณจะเจอคนที่มาแบบมาไม่ได้มาเล่นๆแน่นอนแล้วจะเป็นคนที่ออกแนวรักจริงจังจริงใจแล้วก็หึงหวงคุณมากๆคนหนึ่งเลยนะครับสำหรับคนที่จะเข้ามาสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับผม ก็ไม่รู้เป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์สำหรับคนโสดนะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้ในวันนี้ก็จบคำทำนายของชาวคนที่เกิดในวันอาทิตย์สำหรับดวงความรักเพียงเท่านี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul นะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและสำหรับท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในความรักสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับผมนะครับผมสวัสดีครับ